ก่อนจะเข้าเรื่องก็คือผมเป็นหัวหน้ากิจการนักเรียนนะครับ ก่อนจะเข้าเรื่องกิจการนะครับ ก็ขอพูดถึง วิสัยทัศน์ของท่านผอ.นะครับ คือท่านจะเน้นเรื่อง วิชาการขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ดนตรีกีฬานะครับ ซึ่งผมจะรับผิดชอบเรื่องกีฬานะครับ กับผมเนี่ยอยู่มาได้ถึงทุกวันเนี้ย จนได้มาเป็นครูตอนนี้ก็เพราะกีฬาวอลเลย์บอล นะครับ <coughs> เพราะว่าตอนเด็กๆผมอยู่โรงเรียนวัดควนชลิก อำเภอหัวไทรเคยได้ยินไหมครับ อำเภอหัวไทรนะครับห่างจากอำเภอเมือง อำเภอเมืองเนี่ยประมาณ60กิโลมาทุ่งสงก็60กิโล นะครับซึ่งอยู่ในป่าเลย เริ่มเล่นกีฬาวอลเลย์บอลตั้งแต่ป.4 นะครับ ส่วนกีฬาเนี่ย ส่งให้ผมมาอยู่ตรงนี้ได้ไงก็เพราะว่า ผมรักในการเล่น พัฒนาตัวเองมาตลอดจนว่า โค้ชของโรงเรียนทุ่งสงเห็นแวว นะครับ เขาก็ขอตัวมาทันทีเลย โดยที่ไม่ต้องสอบแข่งขันกับใคร นะครับอันนี้คือข้อดีเข้าโควต้าได้นะครับเข้าเรียนมัธยมได้โดยสบายๆ ส่วนตอนเข้ามหาลัยนะครับก็เอาผลงานนะครับที่ผมแข่งเนี่ย ยื่นโควต้าได้อีกก็ไม่ต้องสอบอีก นะครับอันนี้ข้อดีของกีฬานะครับที่ส่งผมได้จนถึงทุกวันนี้ ทีนี้ ผมอยากให้ ผู้ปกครองลองพิจารณาดูนะครับว่า ผมจะพยายาม ปั้นนักเรียนของผมเนี่ยให้มีโอกาสนะครับให้มีโอกาสได้มาอยู่ตรงนี้เหมือนผมว่า นะครับ <coughs> ซึ่งตอนก้าวแรกเนี่ยจะยากเสมอ นะครับแต่ก้าวต่อๆไปเนี่ยมันจะง่ายขึ้นผมอยากให้ผู้ปกครองให้โอกาส กับเด็กนักเรียนนะครับให้โอกาสกับผมได้ทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดนะครับโอเคสำหรับโครงการของผมก็ ประมาณนี้นะครับทีนี้เข้าสู่เรื่องกิจการนักเรียนนะครับมีผู้ปกครองหลายคนถามเรื่อง การแต่งกายของนักเรียนในแต่ละวัน นะครับซึ่งผมได้ลิสต์มาประมาณนี้ ก็คือวันจันทร์ นักเรียนใส่ชุดนักเรียนปกติ นะครับ ส่วนวันอังคาร นักเรียนชั้นป.1 ถึงป.3 จะใส่ชุดพละ ส่วนป.4 ถึงป.6 จะใส่ชุดนักเรียนนะครับอันนี้คือวันอังคาร ส่วนวันพุธ เนี่ยป.1 ถึงป.3 ใส่ชุดนักเรียน ป.4 ถึงป.6 จะใส่ชุดพละ นะครับ ส่วนวันพฤหัสคือลูกเสือใส่ชุดลูกเสือเลย นะครับ ส่วนวันศุกร์ เนี่ยใส่ชุดนักเรียน นะครับแล้วยังมีวันพระ นะครับถ้าวันพระไม่ตรงกับวันพฤหัสให้ใส่ชุดขาว แต่ถ้าวันพระตรงกับวันพฤหัสเมื่อไหร่ให้ใส่ชุดลูกเสือ นะครับ ทีนี้มาถึงกิจกรรม นะครับกิจกรรมที่จัดไปแล้วในเทอมนี้นะครับก็มีไม่กี่กิจกรรมก็คือไหว้ครูเมื่อวานนะครับก็ต้องขอขอบคุณผู้ปกครอง นะครับที่สนับสนุนแล้วก็ช่วยกันทำพานให้นักเรียนด้วยนะครับจนกิจกรรมผ่านไปด้วยดีนะครับแล้วก็เลือกตั้งสภานักเรียนตอนนี้ก็ได้ประธานนักเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเด็กหญิง กมลรัตน์กลุ่มสอนนะครับเป็นประธานนักเรียนของโรงเรียนชุมชนวัดสำโรง ต่อไปกิจกรรมที่กำลังจะดำเนินการต่อไปภายในเทอมหนึ่งนะครับเทอมนี้ ก็คือค่ายคุณธรรมนะครับเดี๋ยวครูจะกำหนดอีกทีนึงว่าจะจัดวันไหนแล้วก็มีกีฬาสี นะครับแล้วก็กิจกรรมทัศนศึกษาเนี่ยครูต้องดูสถานการณ์โควิดก่อนนะครับว่าเป็นยังไง แล้วก็จะแจ้งผู้ปกครองอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคครับสำหรับฝ่ายกิจกรรมนักเรียนก็เรียบร้อยครับ